What will we have? Believe the time is always forever, and I'll always be here. Believe it till the
สวัสดีทุกคนนะครับจะเริ่มสู่รายการ Striker ที วี นะฮะอยู่ผม Striker นะ วันนี้อยู่ในเกม The House สอง ฮะ ก็ห่างหายไปนานถึง ห้า เดือนกว่าจะกลับมาต่อภาคที่สองนะ <laughs> ไม่กล้าเล่นคนเดียวนะ วันนี้ก็ชวนผู้เชี่ยวชาญคนเดิมมาเล่นนะฮะ <laughs> ขอเสียงนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
วันนี้เขามีเสียงนะฮะ เออ คราวที่แล้วไม่มีเลยนะ <laughs> นะ เรามาเริ่มกันเลย เกิดจากการ Striker ไม่กล้าเล่นคนเดียวไง เออ เลยชวนมาเล่นนะ นะ
นะครับผมสกุลสไตรเกอร์ครับ
<laughs> ไป The House สอง นะ
เชิญ
ไม่อยากคลิกเลยว่ะโอ้ทำไมต้องมองจอคนเดียว คุณ คุณโทรสกายคุณมองจอร่วมอ่ะ คุณไม่เข้าใจความรู้สึกอ่ะ <laughs> โอ้ย โอเค เข้ามาแล้วฮะ โอ้โห ตอนแรกฮะ Living Room ห้องนั่งเล่นนะ ขอคำปรึกษาหน่อยฮะ <laughs> กระดาษ บลาบลาบลา ก็บอกว่า อะไรอะ รู้สึกถึงบางอย่าง เปลี่ยนแก่งในบ้านนะฮะ ช่างมันเถอะ ผมไม่อยากกดรูปขึ้นมาเลยอะ
คลิกดู
ผมไม่อยากคลิกรูป โอ้ยยังร้อน
ยังสวยเลย
สวยตรงไหนวะ โอ้ย กล้ากด อ้าว รูปกดไม่ได้ฮะ จังหวะนี้
อ้าวตรงประตูประตูไอ้เปล่า
ใครพูด <laughs> รู้สึกเหมือนควันอะไรโผล่มา เปิดไฟไม่ได้ เอาเลย
คุณสไตรเกอร์ครับคุณ
คุณพูดช้าๆนะ คุณไม่เข้าใจความรู้สึกหรอ <laughs> คุณมองแค่จอสกายอ่ะ อ้าว กดกระดาษขึ้นมาไม่ได้ด้วย เปิดไฟฮะ ไม่ติด ตอนนี้กดอะไรไม่ติดเลยครับ กดอะไรฮะ กระดาษไม่ได้ด้วย อุ้ยเอ้ย อะไรโผล่มา กระดาษฮะ อันนี้รู้สึกจะเป็นโน้ตของพยาบาลนะ แล้วก็ตอนนี้มีเสียงหัวใจเต้นตึกๆ หัวใจใครก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ย ฟังเสียงได้ไหมเนี่ย Sometimes she talk alone ก็เล่าถึงว่าเกี่ยวกับครอบครัวนี้ฮะ รู้สึกจะเป็นพยาบาลนะ เออ ผมขอถอดหูฟังได้ไหม จัง <laughs> เฮ้ย รูปไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เปิดไฟ ไม่มีอะไรฮะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรนะ รู้สึกตอนนี้กดอะไรก็ไม่เกิดอะไรนะ จังหวะนี้ ไฟก็ไม่ติด หรือว่าต้องกดอันนี้ไปเรื่อยๆ รูปก็ไม่ได้
ถัดจาก คุณลองกดที่ถัดจากสวิตช์นะครับ
อ๋อ ผมเจอละ มีกระดาษ วันเกิด วันเกิดลูกสาว เฮ้ย ปีเกิดดิ อุ้ยเย้
เออ
ย อะไรวะเนี่ย โอ้ she's not ไม่ใช่ ไม่ใช่หล่อน โอ้ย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  โอ้ จบแล้วใช่ไหม โอ้ เย้ ห้องน้ำอะ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ รู้สึกไงบ้างฮะกระดาษแรก
รู้สึกว่าทำไมต้องมีฟ้าผ่าเป็นเปรี้ยงด้วย
บ้านเขาไม่น่าจ่ายค่าไฟนะผมว่า ก็เลยต้องใช้ไฟฟ้าธรรมชาตินะ
ก็ก็คงงั้นนะครับผม
อ่า เปิดก๊อกน้ำอะ เปิดน้ำ
โคกนะครับชักโครก ประมาณ
ชักโครกพัง สวัสดี เราเองนะ
ก็ดีครับผม
คัมภีร์ไบเบิลปะ เออ อุ้ย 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 เสียงเคาะประตู เสียงเคาะประตู เปิดน้ำอะ ชักโครก ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
หน้าต่างขึ้นได้ไหมเอ่ย
ไม่ได้อ่ะ หน้าต่างไม่มีให้กดอ่ะ ไม่มีอะไรในห้องนี้
หลอนชะมัดเลย
<laughs> อุ้ย
แต่ข้างหมอจากข้างบ้านช่วยกันได้ดี
อุ้ย <laughs> เปิด เปิดน้ำขึ้นมา หมาเห่าอะนะ
ก็รู้ว่าเรากำลังเล่นอะไรอยู่นะครับ
เล่นเกมในตำนานนะ ผมไม่กล้าเปิดผ้าม่านอะ
เปิดม่านอีกทีครับ ไม่เกิดเลยครับ
เปิดน้ำ ไม่มีอะไรให้กดแล้วอะ อยากรู้ว่าคัมภีร์ไบเบิลกดมันช่วยอะไรได้ <laughs> มันช่วยอะไรได้ อ่ะ อ่ะ ชักโครก กดรัวๆเลยตอนนี้ น้ำไหลเป็นเลือด เอาไงดีฮะ เอาไงดี เฮ้ย เฮ้ย เอาไงดีฮะ เอาไงดี
เปิดม่านครับ ริง ไม่
ไม่มีอะไร
ดีแบบเปิด
กดไม่ได้ฮะ เอากดได้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น กดน้ำได้ไหม กดน้ำกดไม่ได้แล้ว ชักโครก ชักโครกกดไม่ลงฮะ จังหวะนี้ ลองเปิดม่านดู ไม่มีอะไร รู้สึกภาคนี้กับภาคสองนี่ผมว่าแม่ง หลอน <laughs> หลอนพอๆกันหรือเปล่า น้ำกดไม่ได้ คัมภีร์ไบเบิล
ต้องหาให้ทั่วนะครับผม
ลองไล่เมาส์เนี่ย ไม่มีอ่ะ เปิดม่าน ไม่มีอะไร What?
ลืมต้น
<laughs> โอ้ย มามามา เอาไงดีฮะ คัมภีร์ไบเบิลไม่มีอะไร รู้สึก part นี้น่าจะยาวนะผมว่า เริ่มเงียบฮะจังหวะนี้ ทุกอย่างเริ่มเงียบไปหมดนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอาไงดีฮะ กดอะไรต่อ ไม่มีอะไรแล้วอะ
สตันแป๊บ
อย่าเพิ่งตันดิคน อย่าเพิ่ง เดี๋ยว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  รู้สึกจะมีแต่ชักโครกผ้าม่านแล้วก็คัมภีร์ไบเบิลนะที่กดได้จังหวะนั้นตอนนี้
ต้องมีสิ่งลึกลับที่ให้กดอีกโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม เขาก็ว่างั้นนะ ลองกดไปเรื่อยๆฮะ เสียงชักโครกนี่ก็ดังเหมือนเสียงไข่น็อต <laughs> ยังกับไข่น็อต โอ้ ไม่ติดอะ เฮ้ย นี่ไงกดได้ โอ้โห มันมีกระดาษผมก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะ อ่านกันนะ
ไอเออ
Truly sorry for what I have done to our kid มันบอกว่า
อ๋อ
รู้สึกว่าจดหมายนี้จะเป็นจดหมายขอโทษนะที่ทำไปกับเด็กๆพวกนั้น แล้วก็โปรดให้ อุ้ยอะไรอุ้ยไม่โปรดให้อภัยผมด้วย โอ้เย่
โอ้
ผ่านแล้วใช่ไหม
นั่นขาใคร
ขาไข่ ขาไก่หรือเปล่า คัมภีร์ไบเบิล
ขาไก่อะนะ
ผม ผมไม่เปิดได้ไหม
เปิดได้อีกทีไหมครับผม
โอ้โห
โอ้สวยงามมาก
สวยจัง
<laughs> รู้สึกว่าแบบ ฝนจะตก
ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง <laughs> มันได้จังหวะจังเลยเนี่ย โอ้ย อ้าว สวยละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม้ช็อตคุณ ไม้ช็อต ผมขอถอดหูฟังนะ หลอนจริงๆ จังหวะนี้
ปึ้ง
ม่านเปิดไม่ได้ ม่านปิดไม่ได้ด้วยอ่ะ forgive me forgive me forgive me อุ้ยเอ้ยอะไรโผล่ไป โอ้ยคนสร้างเกมนี่ก็เข้าใจคิดคอนเซปต์ในการสร้างนะ
โอ้
สร้างมาซะน่ากลัวเลย
เบดรูม นี่ผมไม่เคยเห็นเลยครับ
สร้างมาในเว็บนี่ เว็บที่แม่ง
ลอง
ตุ๊กตาหมี รูปภาพ ตอนนี้เริ่มงงฮะ กดตรงไหนก่อนดี
กดที่เตียง
ไม่มีอ่ะ สังเกตรูปภาพมา รูปภาพขยับได้ฮะ กดไม่ได้ด้วย ตุ๊กตาหมีอ่ะ กดไม่ได้ อันนี้
กดรูปภาพ
อือหือ ใช่คนที่อยู่ในรูป
อืม
ปีเกิดเหรอ อะไรนี่ Adopt อ่า เหมือนจะเป็นเกียรติบัตรนะฮะ เออ เกียรติบัตร นิโคล เอ แมตตี้ ยี่สิบสี่ ธันวา หนึ่งเก้าหกสาม อืม ไม่มีอะไรกดได้แล้วอะ รู้สึกสิ่งที่เป็นปริศนาอยู่น่าจะเป็นเกียรติบัตร ตุ๊กตาหมี แล้วก็รูปภาพที่กังหันขยับได้นะฮะ โอเค อะไรเนี่ย กดไม่ได้อะ กดไปเรื่อยๆอ่ะ ตุ๊กตาหมี ทำไมต้องให้กดตุ๊กตาหมี ว่า ตุ๊กตาหมีอ่ะ ห
อุู้ย
ย เห็นอะไรไหม <laughs> คุณเห็นอะไรไหม
ถึงกับสะดุ้งเลยนะครับ
เออ สะดุ้งกันหมดเลยฮะ เออ จังหวะนี้ โอ้โห ยังกะดูหนัง
ฟังเพลงครับ
ครับ ครับ อ้าว มีกระดาษโผล่มาฮะ สามแผ่น She really good in hiding เขาซ่อนหาเก่ง ฉันไม่เคยเจอเขาเลย She love เขาชอบเล่นซ่อนหา
แสดงว่าเล่นซ่อนหาแล้วตายไปแล้วจริง
เออ น่าจะใช่ She come every night เขามา
อืม
อืม อันนี้ชิวๆ <laughs> รู้สึกเมื่อกี้มันจะอ่านพลาดนะฮะ ต้องอ่านเรียงใหม่ ผมอ่านจากหลังไปนะ <laughs> อ่านอะไรวะเนี่ย เขาบอกว่าเขามาทุกคืน อะไรอ่ะ น่าจะพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งนะ ว่าเขามาทุกคืน เขาให้ซ่อนหาเก่ง แล้วเขาชอบเล่นซ่อนหามาก แล้วก็ไม่ค่อยหาเจอเลย เกียรติบัตรกดไม่ได้แล้วฮะ จังหวะนี้ฮะ
ตุ๊กตาหมีนะครับ
กดไม่ได้ฮะ ตุ๊กตาหมี Play with me มาเล่นกับฉัน ไม่เล่น จะเล่น The House ไม่เล่นกับคุณ
เล่น
จะเล่น The House
<laughs>
ตุ๊กตาหมี มีไว้ทำไมเนี่ย อู้หูย
รุม
อุ้ย เกียรติบัตรกูยังหลอนเลยเนี่ย รู้สึกมีรถผ่านหน้าบ้านนะ เออ อย่าไปสนใจเลย <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ย มามา
พวกเราอยู่บ้านบนสวรรค์นะครับผม
ฮะ อะไรนะ
บ้านบนสวรรค์นะครับไม่ใช่บนโลกมนุษย์นะครับ
อืม ครับ รู้สึกสัญญาณเน็ตจะถึงแล้วฮะบนสวรรค์เนี่ย เน็ตเขาก้าวไกลจริงๆ <laughs> เฮ้ย จดหมายซ่อนอยู่ฮะ
เออที่นี่ที่นี่คือใช้เน็ต สิบจี ครับผม
อืม โคตรแรงนะ
สิบจีสิบจี
นะ มีใครเนี่ย วิ่งพิษผม อุ้ย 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 เห็นอะไรไหมครับ
เงาดำๆครับ
เงาดำๆ เริ่มมีเลือดไหลมาตรงนี้ฮะ
ยาวๆ อ้าวอ้าว
จบใช่ไหม อู้ ผ่านแล้ว
โอ้หลอน
ผ่านแล้ว เย้ อู้ยเอ้ย มึงโผล่มานี่มึง
ยังไม่จบนะครับผม
มึงโผล่มานี่ The working room ห้องทำงานนะ โอเค โอ้มืด
คืนนี้ระวังนอนไม่หลับนะครับผม
ครับ ครับ คำเตือนผู้เชี่ยวชาญนะ นี่สายอะไรเชือกอะไรเนี่ย ยาพิษอ่ะ poison ยาพิษ
อร่อยนะครับผม
เคยกินเหรอ เคยกินเหรอ
เคยทดลองกับหนูหนูตายครับผม
อุ้ยคุณโหดนะเนี่ย ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
เราไม่ได้ฆ่าสัตว์เราฆ่าหนูทดลอง
อ๋อ
หนูมันต้องทดลองอยู่แล้วนะครับ
อืม หนึ่งเก้าหกสาม รู้สึกว่า ห้องทำงานเหรอ รู้สึกห้องต่อไปจะเป็น the safe room แปลว่าต้องหารหัส ห้องเซฟปะ เนี่ยเนี่ย หนึ่งเก้าสี่เจ็ดตายนะ วันตายของ เดท เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่วันตาย วันอะไรสักอย่างนี่แหละ ปีหนึ่งเก้าสี่เจ็ด เดือนแปดนะฮะ วันที่แปด เดือนแปด ปีหนึ่งเก้าสี่เจ็ด ผู้เชี่ยวชาญนะ ช่วยกันจำนะ ช่วยกันจำ <laughs> โอเค นะ ออริน่า ผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นผู้หญิงนะ โอเค เราลองปิดไฟกันก่อนนะ จะมาเช็คกระดาษนี้อีกรอบหนึ่ง อ้าว ไฟเปิดไม่ติดนะ วันที่แปด เดือนแปด หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นะ โอเค ยาพิษ มียาพิษอยู่ อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย อย่ามาห้อยให้ดูอีกนะ ไม่เอาหลบไป เฮ้ย เอาออกไป ไม่ดู
<laughs>
อ่ะ เฮ้ยอะไรอะไรแวบๆ
อ้าวยังอยู่
save room ยีได้กุญแจห้องแล้วครับ
อ้าวยังอยู่อ่ะยังอยู่
โอ้โห มันเปิดอย่างนี้ แปดเดือนแปดหนึ่งเก้าสี่เจ็ดโอเค คนทำเกมนี้ก็นะ เข้าใจสรรหาเอาไฟปิดไม่ได้โอเค ออกไปได้ไหม
ยังอยู่
ยังอยู่อ่ะ อ้าวหายแล้ว
อ้าวหายไปแล้วเอามีแต่เชือกนะ
กระดาษโผล่มา อ่านออกไหมฮะ อ่านออกไหม
ลายมือหวัดมากเลยอ่ะ
I can't stand to see you
แสดงว่าเป็นตอนที่เขียนนี่เป็นหวัดนะเลยเขียนลายมือหวัดนะครับ
ครับ ครับ เข้าใจฮะ เข้าใจ เข้าใจ แปดเดือนแปดหนึ่งเก้าสี่เจ็ดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
เออ รู้สึกว่าจะเล่นแป๊ก
ครับ
เออข้างหลังไม่เล่นแหละ
<laughs> นะ ยาพิษก็ไม่มีอะไรฮะจังหวะนี้ รูปเด็กน้อย
โอ้รูปสวยจังเลย
เกิดวันที่ยี่สิบสอง เฮ้ย ยี่สิบสี่ธันวาหนึ่งเก้าสี่เจ็ด รู้สึกเหตุการณ์จะเกิดในปีหนึ่งเก้าสี่เจ็ดทุกครั้งเลยนะ แปดเดือนแปดหนึ่งเก้าสี่เจ็ด ตลอดเลยอะ น่ากลัว อุ้ยเอ้ยอะไรมันดึงลงไปวะ
เฮ้ยที่
โอ้ย จบใช่ไหม ฝนตกนะจังหวะนี้ บ้านคุณผู้ชมฝนตกไหมฮะ บ้าน โอ้ยแม่ง
แต่บ้านผมไม่ตกนะครับผม
จะบรรยากาศอะไรขนาดนี้ โอ้ย
มีแต่สายฟ้าแลบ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 
ฝนตกนะจังหวะนี้ หนึ่งเก้าสี่เจ็ดลองลอง น่าจะเป็นปีนะครับ เพราะว่าเราเจอแต่เลขนี้มาตลอดเลย โอเค ได้แล้วฮะ จริงด้วย เอาแล้ว มีจดหมายอยู่ฮะ ทำไม ทำไม
ทำไมคุณ
ทำไมฉันถึงมีแม่ที่ตายแล้ว ฉันต้องการ อยู่ อ๋อ ฉันไม่ต้องการอะไร แปลออกไหมฮะ
ไม่ต้องการแอร์อีกแล้วครับผม
อ๋อ อะไร ทำไม อ้าว เอาไงต่อฮะ กดไม่ได้แล้ว อะไร อะไรโผล่มา อะไรกัน ทำไมจอสลัว
อ่าอ่าเมื่อกี้เห็นอะไรหรือเปล่าครับเห็นอะไรหรือเปล่า
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เห็นอะไรหรือเปล่าครับผม
อะไรฮะ ทำไมจอดับ จอดับ อย่าผวนนะฮะ ซึ่งจอดับมันก็คือ จอดับมันก็คือ ทำไมมีรอยมือ ใครไปไต่บนกำแพง จอดับมันก็คือ
เมื่อ เมื่อเมื่อสักครู่รู้สึกว่าจะเห็นอะไรบางอย่างก่อนที่ไฟจะดับนะครับ
อืม ใช่ อะไรสักอย่างอยู่ในตู้ ไม่
มีบางสิ่งบางอย่าง
ไม่ใช่แค่จดหมายอะผมว่า กดอะไร อุ้ยเออ
ผู้เชี่ยวชาญสัมผัสได้นะครับผม
จอดับอะ จอดับอีกแล้ว
อุ้ย
จังหวะนี้ เปิดไม่ได้ด้วย
มันมีอะไรบางอย่าง
จอดับ จอดับ
มีพลังงานบางอย่างนะครับผม
ครับ
ทำให้ทำให้จอดับได้นะครับ
จอดับ คุณอยากรู้ไหมฮะ จอดับคืออะไร
คุณสไตรเกอร์
จอดับมันก็คือ
เออ
จอดับ จอดับก็คือ คือ อะไร คือ จอดับมันก็คือ จับดอได้ <laughs> โอ้
คนสร้างเกมนี้เก่งจริงๆเลย
อืม ยังสร้างได้แบบว่า โคตร hardcore โอ้
หวาดเสียวเสียว
เอ๊ จบแล้ว
แล้วนะครับผม เย
เย้ <laughs> ตบมือกันหน่อยเร็ว
้
เอ๊
เย
จบแล้ว
้
นะ มากดไลค์เพจเขาหน่อยอะ เอาไม่ต้องกดหรอก ปิดไปเถอะ <laughs> โอเค ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามเราชมก็ชอบคลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากกด subscribe นะฮะ ก็ขอบคุณผู้เชี่ยวชาญที่มาร่วมในคลิปนี้ในซีรีส์ The House นะฮะ
สวัสดีครับผม
ก็ ภาคต่อไปก็คือภาคฮาโลวีนนั่นเองนะ เออ
อาริกาโตโกไซมัส
อ่ะครับ อ่ะเขาลาแล้ว <laughs> โอเค จบคลิปแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม
Thank you for watching.
ครับ
Believe the time is always forever, and I always be here. Believe it till the end.